ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านในผมพบผมในเซลล์ชแนลเช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่กันกับการสอนโหลดของผมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าจะมาไม่เกินวันอังคารนะครับผมก็ผมจะมาสอนโหลดนั่นเองนะผมก็คือเป็นการสอนโหลดเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองนะผมก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store ของเราได้เลยนะอย่างแรกผมที่เราจะทำให้ Play Store ของเรากลายเป็น Play Store ของญี่ปุ่นคือเราต้องมีแอป VPN นะก่อนนั่นเองนะครับผมผมก็แนะนำเป็นตัวของ VPN แล้วก็ Open Spider VPN นั่นเองนะครับผมเป็นการส่วนเจ้าตัวเขียวเอาไว้สำหรับในการดาวน์โหลดเกมอัปเดตเกมแล้วส่วนเจ้าตัวสีส้มๆเอาไว้การเล่นเกมนะครับผมโอเคครับไปที่ Play Store เลยครับ อย่างแรกผมก็ให้เราพิมพ์หาคำว่า VPN เลยนั่นเองผมก็คือเขียนคำว่า VPN ก็เจอนั่นเองนะผมก็คือแต่ผมขอพิมพ์แป๊บนึงนะ เราพิมพ์คำว่า VPN แล้วก็สามารถหาเจอได้นี่นะผมเพราะว่ามันจะเป็นรันแอป VPN เป็นดงนั่นเองนะผมก็สามารถเลือกใช้ได้หลายแอปเลยนะแต่แอปที่ผมแนะนำคือมันใช้ง่ายสุดแล้วผมแต่เพื่อจะใช้แอปอื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำคือมันใช้ง่ายสุดแล้วนะ ทีนี้ผม ต้องการดาวน์โหลดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็อยู่ในแอปตัวนี้นะ VPN Last นั่นเองนะครับ โอเค ก็พอเพื่อนโหลดเสร็จก็สามารถเข้าติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่แอป VPN กันได้เลยครับโอเค แล้วก็เข้าไปที่ VPN มาเลยครับผม รอโหลดสักครู่หนึ่งนะ โอเค ให้เพื่อนๆเลื่อนหาเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมเป็น VPN ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะก็เลื่อนหาไปเลยครับ ขอเวลาสักครู่นะครับมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยนี่ผมกดเข้าไปที่ Japan นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟไปทั้ง3เซิร์ฟผมเลือกเซิร์ฟได้ตามที่สะดวกเลยลองโหลดสักครู่นึงครับผมกด connect ไปนะ โอเคเรียบร้อยครับผม ลองโหลดให้เต็มนั่นเองนะผมลองดูก่อนมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจนะเรียบร้อยครับผม ถ้าขึ้นเหมือนที่ว่าสามารถเชื่อมเป็นเรียบร้อยนั่นเองนะครับโอเคเรากดออกมาเลยนะ ก็เข้าไปที่ Play Store ของเราเลยครับผม จากนั้นก็เปลี่ยนบัญชีนะครับเป็นบัญชีอะไรก็ได้นะผม ทีนี้คือเพื่อนๆต้องมีบัญชี Google นั่นเองครับผมอย่างน้อย2 ถึง 3บัญชีนะ ไว้สำหรับการรองรับนี้นะครับผมโอเคผมขอเปลี่ยนบัญชีแป๊บนึงนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าหากเราเปลี่ยน VPN อะไรได้เรียบร้อยผมมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเข้ามาแซมๆใน store ของเรานั่นเองนะครับผมเห็นไหมจะมีอักษรญี่ปุ่นเข้ามาแซมในระยะระยะเลยนะผมก็นี่แปลว่าก็คือเราสามารถเชื่อม VPN กับเซิร์ฟญี่ปุ่นได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะผมถ้ามันเป็นแบบนี้นะก็เราพิมพ์หาคำว่า Jujutsu Kaisen ได้เลยนะครับขออนุญาตพิมพ์ไปนะครับผม JUJU นะครับผมแล้วขึ้นมาเลย โอเค มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะผมเนี่ยตรงนี้นะผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามเรียบร้อยเลยนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้าเล่นได้ตามสบายเลยนี่นะครับผมก็โหลดแล้วเรียบร้อยก็รอปิดตัวเกมอะไรก็ต้องใช้ VPN ตลอดเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มีรีวิวอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็มีคนไทยเล่นมันบางจังหวะนะ และอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่ใช่แค่ Jujutsu Kaisen นะเราสามารถเล่นได้ทุกเกมเลยผมที่อยู่ใน store ของญี่ปุ่นนะผมให้ดูเลยนะผมเป็นแบบตัวอย่างเข้านะผมเนี่ยอย่างว่าเพื่อนสตองเก็ตก็ไปใส่เซิร์ฟญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะผม ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปอะไรยุ่งยากนะผมเราสามารถเข้าใน store ของเราได้เลยนะ ก็สามารถดาวน์โหลดทุกเกมนะผมในเซิร์ฟเวอร์นะขอแค่เรามี VPN ของเซิร์ฟนั้นๆเราก็สามารถเล่นได้ทุกเกมเลยนั่นเองนะครับนี่ผมอย่างวันพีก็มีเหมือนกันนะ ก็จะเกมอยู่ในโซนญี่ปุ่นนะครับแต่ One Piece Fighting Path นี่ไม่น่าจะมีนั่นเองนะผมเพราะมันเป็นเกมของทางจีนเขานะแต่ถ้าเกิดเกมของญี่ปุ่นก็คือมีหมดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมให้หาดูเลยผมถ้าสำหรับพวกนี้คนไหนจะเล่น ROV เซิร์ฟญี่ปุ่นนะก็มีเหมือนกันครับผมนี่คือตัวนี้นะผม ก็คะแนนอาจจะได้น้อยนิดนึงเพราะว่าทางเกม MOBA ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากทางเซิร์ฟญี่ปุ่นจากทางประเทศญี่ปุ่นเท่าไหร่นะครับผมก็เมื่อสามารถนำมาเล่นได้เลยนะผมสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็เข้าเล่นได้ตามสบายนะผมไม่มีอะไรปัญหาเลยนะก็ ping ก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับผมผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง หรือว่าจะเป็นบัวไคก็มีเหมือนกันครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากศึกษา meta ในอนาคตนะก็สามารถโหลดได้เหมือนกันนะครับผมบัวไคเซิร์ฟญี่ปุ่นนะนี่ครับผม เป็นเหมือนกันนะผมเล่นได้ทุกเกมเลยนะผมในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะขอแค่เรามี VPN ของเซิร์ฟประเทศนั้นๆนะผมเราสามารถเล่นเกมประเทศนั้นได้อย่างสบายๆนะครับ ก็เป็นวิธีคร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเกมเบื้องต้นนั่นเองนะผมก็มีทุกเกมนะผมแค่เรามี VPN ของเซิร์ฟนั้นๆมาเราก็สามารถเล่นทุกเกมใน Play Store ของเราได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไม่มีปัญหานะผมว่ามันจะไม่เปลี่ยนกับ store ของประเทศไทยนะผมเพียงแค่เราเปลี่ยนบัญชีนะผมลบ VPN ออกแล้วก็เปลี่ยนบัญชีมันก็จะเข้าไป store ไทยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมโอเค คราวนี้เราก็จะไปโหลด VPN อีกอันหนึ่งเลยนะครับผมไปกันเลย ก็ VPN ตัวนี้นะผมก็เอาไว้ใช้สำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะนี่นะผมเพราะจะเป็น VPN ตัวเขียวมีโอกาสที่เซิร์ฟมันจะหลุดแล้วก็เข้าเกมได้นะผมผมก็แนะนำเป็นแอปตัวนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นได้ นานขึ้นนิดนึงนะผมแต่ข้อเสียมันคือช้ามากของ VPN ตัวนี้นะ ก็ผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะใช้ VPN ตัวนี้ในการเล่นนะผมก็มีแค่ตัวนี้แหละที่แนะนำเพื่อนๆได้เลยนะผมส่วนผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะเป็น VPN เซิร์ฟไหนนะถ้าเพื่อนๆมีแอปไหนแนะนำก็สามารถแนะนำผมได้เลยนะครับ ผมขอเลือกเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึงนะ ไอเซิร์ฟเวอร์นี้พอเราเลือกเสร็จมันก็จะมีโฆษณาให้เราดูสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับผมตัวนี้ไง เป็นโฆษณาของทางเกมญี่ปุ่นมานิดๆหน่อยๆครับผม แล้วเรากันโหลดไปสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดโหลดเสร็จเราดูสัญลักษณ์ VPN ที่มุมจอของเรานี่นะผมถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์แปลว่าเราโหลดได้นะครับผมเนี่ยผมขึ้นอยู่นะ ใช่ไหมครับปิ้งปองนี่ผมแปลว่าเล่นได้นะผมแล้วก็ออกเข้าเกมได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆโหลดครั้งแรกก็มีโอกาสที่ไม่มีโอกาสมันต้องดาวน์โหลดทรัพยากรของเราประมาณ 4.5 กิกนี่นะผมก็เพื่อนโหลดได้เลยนะครับ
呪術廻戦ファントムパレード。
ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็สามารถเล่นได้ตามปกติได้เลยนะผมอย่างตัวนี้นะก็แปลว่าถ้าเข้าได้แบบนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะผมเราก็สามารถเข้าเล่นตามสบายเลยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเบื้องต้นสำหรับเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นี้นะผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะผมสวัสดีก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย